อ่า ท่านที่สั่งซื้อชุดแอร์ปั๊ม จากทาง ช่องการเลี่ยมพระโดยอิสระเร็วแรง นี้จะมาแนะนำวิธีในการใช้งานเจ้าแอร์ปั๊มและก็แป้นกดสนาม ให้ได้รับชมกันว่าใช้งานอย่างไรจะได้นำไปใช้กันได้ถูกต้องนะครับ เมื่อท่านสั่งซื้อสินค้าเสร็จแล้ว มันจะมีประกอบไปด้วยตัวที่เป็นแอร์ปั๊ม อย่างนี้แล้วก็ มีแป้นสนามหนึ่งแป้น อย่างนี้นะครับ แล้วเวลาใช้งานให้ท่านนำไปติดตั้งที่ เวลาที่จะใช้นะครับท่านมีแป้น รองเลื่อยใช่ไหมครับ เจาะที่มันมีเจาะตรงนี้นะครับ ท่านใช้ตัวนี้เลยนะ เดี๋ยวผมจะวางไว้ก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวผมถอดสายก่อน เพราะท่านจะต้องเสียบสายไฟนะครับตัวนี้ อ่าเสียบสายไฟแล้วรู รูแอร์ปั๊มรูสายลมเนี่ย ผมจะมีตัวปรับให้นะ อ่าท่านก็เอาแป้นลอยตัวนี้แป้น สนามตัวนี้นะครับ มาเสียบที่รูนี้นะครับ จะเสียบให้โผล่หรือไม่โผล่ก็ได้นะครับแต่ถ้าท่านโผล่ท่านจะต้องมีบล็อกที่รับกับ ตัวรูแอร์ปั๊มนะตัวรูลมนะครับ จะเป็นบล็อกที่ กรอรูแล้วนะแบบนี้หรือถ้าท่านไม่ต้องการให้มันโผล่ท่านก็ใส่อย่างนี้กะ แบบนี้นะครับ หรือท่านจะเอากาวสองหน้ามาแปะไว้ก็ได้นะครับ หรือท่านจะใช้มือกดก็ได้นะอ่าแต่ทีนี้เราจะมาใช้คู่กับ บล็อก อ่าเดี๋ยวผมเตรียมไว้ก่อนนะอันนี้เสียบสายไฟก่อน เสียบสายไฟบ้านเรานี่แหละครับ อ่าเดี๋ยว test ดูก่อนนะ เดี๋ยวผมแกะบล็อกก่อน อ่ามีรูมีลมปรับขึ้นปรับลงได้นะครับปรับลม แรงเบาได้มีตรงนี้มี high ตรงนี้มี low นะ อันนี้แล้วแต่แรงลมนะครับท่านอยากใช้แค่ไหนท่านก็ปรับเอานะครับ อ่า อ่าอันนี้ถือว่าพอใช้งานอันนี้อย่าลืมนะครับวางบนแป้นรองทีนี้ ตัวนี้เวลาที่ท่านใช้แต่ต้องใช้คู่กับจะเป็นคลิปหนีบแบบ ตัวใหญ่แบบนี้นะครับเวลาที่ท่านใช้ ก็หนีบแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ หรือถ้าบางทีท่านกดโดยไม่ต้องใช้การ กดทับด้วยตัวนี้ท่านก็ กดเหมือนที่เรากดกับแป้น เวลา เราทำงานด้วยมือของเราก็ได้นะครับหรือถ้าท่านไม่อยากเสียเวลาหรือแรง save แรงเราก็หนีบตัวนี้นะครับแบบนี้นะ อ่าเดี๋ยวใช้งานอย่างไรเดี๋ยวมาลองดูอ่าเตรียมตัวนี้ก่อนนะ มีคลิปหนีบ มีบล็อกกดตัวผู้ตัวเมียบล็อกกดตัวผู้ตัวเมียต้องมีพื้นที่หน่อยนะครับ จะเป็นขนาดเฉพาะก็ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยตัวผู้ตัวผู้ตัวเมียกว้างประมาณนี้ แล้วเรานำบล็อกตัวผู้ใส่เข้าไปก่อนนะครับ เนี่ยมันจะมีรูเดือยเนี่ยฮะเห็นไหมรูเดือยกับตัวนี้ ปานรูแล้วมันจะเท่ากันพอดีเป๊ะเลย แล้วท่านก็ใส่เข้าไปครับ แบบนี้นะ เสร็จแล้วตัวนี้นะครับ ท่านจะต้องใช้ เทปกาวสองหน้านะ แปะ แปะแบบนี้ แปะเทปกาวสองหน้านะครับ ให้รอบครับ เนี่ยแบบนี้เลย เห็นไหมครับ แปะเทปกาวสองหน้าให้รอบแบบนี้เลย อ่า เสร็จแล้ว อ่า เดี๋ยวเราวางบล็อกตัวเมีย ลงไปกับชิ้นกับบล็อกตัวผู้ให้มันมีช่องไฟนะ แล้วท่านก็ใช้ ตัวแคมเนี่ย กดทับลงไปครับ อ่า อ่าเนี่ยประมาณนี้ นี่ก็พร้อมใช้งานแล้ว ทีนี้ท่านก็ เอาแผ่น ที่จะทำฝากระจกแผ่น acrylic นะครับตัดมาแล้วนะ ขนาดพอใช้นะครับ ก็ ตัดปริมาณประมาณนี้ อ่า แล้วก็ลอกกระดาษ ลอกกระดาษแล้วก็ล้างทำความสะอาดด้วยนะ เพราะถ้าเราไม่ล้างทำความสะอาด มันจะมีกาว ติด นี่ผมไว้ตรงนี้นะ เช็ดหน่อย ตัวนี้จะสะดวกตรงไหนรู้ป่ะครับ เราสามารถทำงานในพื้นที่แบบนี้ได้ที่แคบๆหรือว่า คือถ้าเราไม่ได้ใช้เราก็ยกออกครับ ยกออกไปเลย อ่า เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้กันนะครับ อ่า จุ่มๆหน่อยนะเพื่อว่าให้ท่านหนีบได้แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ อ่าทำความสะอาดแล้วเอาตะเกียงมา ตะเกียงไฟแช็ก อ่า จุดไฟเดี๋ยวจะกดให้ดูแล้วนะครับ แล้วท่านควรจะมีตัวเป่าไว้ด้วยนะ เพราะว่า เราจะเป่าตอนที่ว่าเรากดลงไปแล้วให้มันเย็นไวขึ้นนะครับ เย็นตัวไวขึ้น มันจะได้ไม่เสียเวลามาก เหมาะกับท่านที่มีแรงน้อยในการกดหรือเป็นผู้หญิงหรือว่า ท่านที่มีอายุแล้วที่ที่ไม่อยากจะออกแรงมากก็ใช้ตัวนี้เหมาะมากเลยครับอ่าได้แล้ว
อันนั้นเอาไปอัน เอาเข้าไปก้อนนะอ่างอันก้อน
วางลงปั๊บ
เลย
อย่างนี้นะ
ไม่คิดจังใด
แต่ท่านก็วางตัวเมียทับลงไป แล้วท่านก็ใช้คลิปหนีบครับ
สิบสิบสามก้อนสิบห้าก้อน
หนีบ หนีบแบบนี้เสร็จแล้วท่านก็กดสวิตช์ครับ
ที่ไปก้อขันละขันละหาละหาขันละ
เห็นไหมครับ เนี่ยท่านไม่แทบจะไม่ต้องออกแรงเลยครับ
ไม่เป็นขันละหา
ท่านใช้แค่นี้ แล้วท่านก็พัก
ก็ก็เอาอ่างจะเอาเฮ็ดอันตักน้ำ
อ่า ทำอย่างอื่นครับ อาจจะเลื่อยแกนหรืออาจจะไปทำอย่างอื่นหรือเดินน้ำยงน้ำยาอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เนี่ยเนี่ยผมเรียกว่า อ่าแอร์ปั๊มชุดบล็อกสนามนะ อ่า เดี๋ยวมาดูนะ อ่า สักระยะแล้วนะ นั่นก็กดสวิตช์ครับ ปิดปึ๊บแล้วก็เอาคลิปออก เปิด แอป เห็นไหม สวยคมครับ เพราะว่าถ้าท่านที่มั่นใจในแรงของตัวเองนะ ในแรงกดของตัวเองคือไม่อยากแคมป์เนี่ย ที่ว่ามันเสียเวลาหรืออะไรเงี้ย เราก็ใช้วิธีการนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวถอดตัวตัวเมียออกก่อนนะ อ่า เราจะใช้การกดโดยที่ไม่ต้องใช้การ ปิดแคมป์นะครับ อ่า เดี๋ยวทำให้ดู แต่ต้องมั่นใจในแรงกดของตัวเองนะครับ เพราะว่าถ้าแรงตกแรงหล่นเนี่ยบล็อกโกงครับบล็อกจะไม่สวย เนี่ยที่ผมทำเป็นแป้นสนามเนี่ยเพราะว่ามันสามารถผ่อนแรงเราได้นะ เราไม่ต้องออกแรงมาก แล้วเรายังสามารถ ทำงานอย่างอื่นได้ในขณะที่เรารอให้ อ่าฝากดเราทำเรา กดบล็อกนะครับ อ่าเดี๋ยวย่างปลาหมึกนะ อ่าย่างเสร็จแล้วเราวางบล็อกตัวผู้ปั๊บ เอาบล็อกตัวเมียวางเหมือนที่เรากดบล็อกอะฮะวางลงไปปั๊บ แล้วก็กดสวิตช์ครับ อ่า เนี่ยเรากดแบบนี้ได้ เนี่ย แต่เราต้องใช้แรงไงเราต้องมั่นใจในแรงกดของเราครับ นะฮะ มันสามารถใช้งานเหมือนแป้นรองทั่วไปนี่แหละครับแต่เราสามารถใช้แผ่นเดียวเนี่ยแผ่น บล็อกสนามตัวเดียวเนี่ยเราสามารถไปไหนมาไหนได้ เพราะว่ามันเล็กกระทัดรัดนะครับใช้งานได้สะดวกนะ นะกดสวิตช์ก่อน อ่ามาดูครับ เหมือนกันกับที่เรากดบล็อกเลย อ่าแต่ว่าเราก็ต้องออกแรงหน่อยแต่ อ่าท่านที่สั่งซื้อไปก็ รู้วิธีการใช้นะครับก็แบบนี้นะครับแต่ถ้าท่านติดปัญหาตรงไหนว่าเอ๊ะปรับลมแล้วมันยังไง อ่าต้องใช้กับแบบไหนแล้วตัวตัวบล็อกที่ทำเนี่ยจะต้องมีขนาดอย่างไรปรึกษาได้นะครับ แต่ทุกชุดที่ผม อ่า ขายไปเนี่ยผมจะแถมบล็อกกดให้ห้าตัวนะครับ เพื่อท่านได้นำไปฝึก อ่าท่านจะเก็บบล็อกท่านก็แกะออกมาครับ อ่าแกะออกมา นี่ฮะเห็นไหมครับ นี่ท่านก็เอาไปเก็บอย่างนี้ก็เก็บได้ถอด เห็นไหมครับ มันก็ หาถุงมาใส่หรืออะไรก็ได้ครับอ่าแล้วก็เก็บชุดแอร์ปั๊ม เนี่ยฮะท่านมีแค่นี้ ท่านก็สามารถไปเลี่ยมตรงไหนก็ได้นะครับอ่า ผมเข้าใจวิธีการใช้นะครับติดขัดยังไงก็ทำได้ซักถามได้นะครับ อ่าสั่งซื้อหาสั่งซื้อก็ ดับเบิลยู เอ ซี by อิสรา ไลน์ ดับเบิลยู เอ ซี by อิสราหรือ ที่ ไลน์ แอด อิสราช็อป ยี่สิบสี่ สามารถสั่งซื้อได้นะครับ